ตอนนี้นะคะจอยก็ได้ล้างจนเขาแบบน้ำเป็นสีใสแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำเนื้อหมูเจกันค่ะ เอาไว้ประกอบอาหารทำเมนูต่างๆ ในช่วงเทศกาลกินเจนี้นะคะ ก็จะบอกว่าส่วนผสมเนี่ยใช้แค่สองส่วนผสมง่ายๆเลยนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ จะมีเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ สามร้อย กรัมค่ะ และก็น้ำเปล่า สองร้อยมิลลิลิตร ค่ะ มีแค่สองส่วนผสมง่ายๆเท่านี้เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็เทแป้งนะคะ ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลย ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ผสมน้ำเปล่ากับแป้งเนี่ยให้เขาเข้ากันนะคะเราก็จะนวดไปนะคะ ให้แป้งเขาเนี่ยจับกันเป็นก้อนแบบนี้ค่ะพอเราได้แป้งเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอาพลาสติกแรปค่ะ ปิดเอาไว้เพื่อไม่ให้แป้งของเราเนี่ยโดนอากาศนั่นเองเราจะทำการพักแป้งทิ้งไว้นะคะ เป็นเวลาสองชั่วโมงค่ะ ตอนนี้นะคะจะก็ได้พักแป้งไว้เนี่ยครบสองชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็เอาแรปออกเลย เราก็จะเปิดน้ำนะคะ ล้าง ล้างแป้งออกค่ะ ใช้มือขยำขยำบีบๆเลย แต่ตอนนี้น้ำเขาจะเป็นสีแบบเป็นขุ่นๆใช่ไหมคะ เราก็จะล้างจนน้ำเขาเป็นสีใสเลยค่ะขั้นตอนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆล้างเข้าไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะจอยก็ได้ล้างจนเขาแบบน้ำเป็นสีใสแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ตัวที่เขาไม่ละลายหายไปกับน้ำนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่ากลูเตนนั่นเองนะคะ ทุกคน กลูเตนเนี่ยก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งนั่นเองนะ อ่ะ นี่ เท่านี้นะคะ เราก็ได้หมูเจเนี่ยเอาไว้ประกอบอาหารในเมนูต่างๆแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราต้มจืดแกงหรืออื่นๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสชาติหมูของเราสักเล็กน้อยนะคะ ก็เราจะทำการใส่เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ นิดหน่อยพอ น้ำตาลทราย เล็กน้อย แล้วก็จะใส่เป็นเกลือหิมาลัยค่ะ ก็นิดนึงเหมือนกันนะ แล้วเราก็คลุกให้เขาเข้ากันนะคะ ขอใช้มือเลยแล้วกันนะทุกคน หรือว่าถ้าเรานะคะเห็นว่าเอ๊ะหมูของเราเนี่ยยังสีไม่สวยเลยอ่ะ ทีนี้นะจอยก็จะใส่เป็นซีอิ๊วดำนะคะ หยดลงไป เล็กน้อยพอ สองสามหยดนะ แล้วก็นวดนวดนะคะให้เขาเข้ากัน เท่านี้นะคะเราก็ได้หมูเด้งเจแล้วนะทุกคนนี่เลย เวลาเราแบบเอามาประกอบอาหารนะคะ เราก็ ดึงหรือว่าหั่นก็ได้แล้วแต่เราออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เห็นไหมคะเขาก็จะเหมือนแบบหมูเด้งนะ นุ่มๆนะคะ แบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะ เนื้อหมูเจหรือว่าหมูเด้งเจของเรานะคะ นี่เลย ก็ลองเอาไปทำตามกันดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้ว่าคลิปหน้าเนี่ยจะจะเอาหมูตัวเนี้ยมาทำเมนูอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกริ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากจอยค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ